แค่แนมก็อิ่มอกอิ่มใจแล้ว ไม่ยังตกจมเขาน้ำนี่ฮะ
คันบ่แม่นย้อนรอคอยทิมไปตะโดนแล้ว
เอ๊ะ โอ้ย
สกลกส้นล้นโอ้ย
จูกะย่องกลับมาแล้วตี ตอนแต่งหน้าดีจื้อบ่ได้เลยเนาะ โตมีพลังวิเศษตี <laughs> จูกะย่องเมจิกตัวเนาะ <laughs> หนูล้างหน้าแล้วขอมางหน้าแน่
ก็บอกว่าบ่ได้ยุงก็สิตายอยู่แล้วเป็นอีหยังไปอีกคนเมื่อไปอ่านหนังสือเลยไปเฝ้าๆไป
ข้าวเดียวอีแม่ เอ้ย
ฮะ โอ้ยตายตายเมียย่างมาแล้วบ่
เขามาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่ เฮาหน้าสดอยู่เด้นี่
โอ้
นี่ลูกชายข่อย
อ๋อ สวัสดีครับ
ปาที่โทมาสั่งมันโกทลา สวรรค์มาโปรดแท้ๆ กินอีหยังเป็นหยังคือได้รอป่านนี้เนาะ ปาด โอ้ยลูกสาวคนล่องของข่อย เอาไปใส่ล่ะ เอาสกโลกตลอด
ฮะ
เฮ้ยเป็นบ้าไปแล้วสันบ่เฮ็ดอีหยังของมึงลุกขึ้นมาทำไมอิ่มจุกะยัง
อิมจูกะย่องบ่
เฮ้ยพ่อบ่ต้องฟอกไตแล้วเบิ่งดีขึ้นคักเนาะ
ข่อยได้หมอดีผ่าตัดก็เลยสำเร็จไปได้ด้วยดีเอ้ยบังเอิญโชคดี
โอ้ยดีคักดีแน่โอ้ย
เอ้ยสำบายดีบ่
ว่าสบายดีแล้วเนาะ
ดีเนาะ
สุดยอดไปเลย
อีแม่ หนูกลับบ้านก็เด้อ
หน้าพ่อปานผีหลอกผู้ใดเห็นก็ตื่นเบิดไปล้างหน้า
สั่นเฮาต้องแต่งหน้าตอนเด็กอีกตัวนี่